เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม World of Microbes โลกของจุลินทรีย์นั่นเองนะครับ แม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่คล้ายๆกับเกม Evolution of Species สอง ที่เราเพิ่งเล่นกันไปนะครับ ในเกมนี้ก็มีภาพที่ค่อนข้างจะน่ารักกันเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในเกมนี้นะครับ จะมีความแตกต่างจากอีกเกมหนึ่งยังไงปะเริ่มเล่นกันเลยเถอะตอนนี้ เราสามารถทำการแม่หมุนขยับเคลื่อนที่ได้นะครับผม เอ ตรงนี้นะครับ เป็นการ jerk อ๋อ บวก speed ในการว่ายที่รวดเร็วมากขึ้น และนี่ก็คือการพุ่ง โอเคนะครับผม มี skill พวกนี้กันด้วย เริ่มจะหิวหรือยัง ถ้าหิวแล้วก็กินอาหารนะครับผม มา นี่เลย โอ้โห เศษอะไรก็ไม่รู้ ท่าทางดูน่าอร่อย ตอนนี้นะครับผู้ชมนี้พุ่งใส่ ว่ายให้ไวขึ้น ปั๊บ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 รีบเติบโตนะครับผม อุ๊ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับ เราอาจจะต้องเริ่มฆ่าบางสิ่งบางอย่าง อย่างเช่นเจ้าตัวนี้ จึกตูดจึกตูดโอ้โหโอ้โห ตอนนี้นะครับ อาวุธของเราก็คือหนามอันนี้ โอ้โห สุดยอด ไล่เสียบ จึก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 จงตายซะเถอะ เออ เรียบร้อย โอ้โห แตกกระจายนะครับผม ต่อไปนะครับ จะสอนอะไรเอ่ย level up กันแล้วตอนนี้ เขาอยากจะให้เราทำการ up อะไรดี เฮ้ย บอกว่าให้ up หนาม up ปาก up อะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย ขอโทษละกัน นายเชิญ up ตามสบาย ชิ้นส่วนต่างๆก็จะเพิ่มความสามารถที่แตกต่างกันนะครับ เอ ตรงนี้นี่คือหนามงั้นเหรอ เราขอทำการซื้อนะครับ แล้วก็ อุ๊ย พวกนี้นี่เป็นในสายของการโจมตี เนี่ยผมมี speed แล้วก็สิ่งที่ช่วยให้รอดชีวิต มาดูที่การแก้ไขกันเถอะ เอาละสำหรับหนามอันนี้นี่ เราจะมาไว้ที่ตรงไหนกันดี เราจะลากอุ๊ยสวมใส่เรียบร้อย ตอนนี้นะครับ เราไม่สามารถใส่อะไรเพิ่มเติมได้ เพราะว่าหมด ดี เอ็น เอ ให้ทำการย้าย พวกนี้ก็ได้งั้นเหรอเฮ้ยเฮ้ย สามารถปรับแต่งพวกรูปร่างได้นะครับผม นี่ อย่างเช่น ให้กลายเป็นแบคทีเรียที่หน้าตาเหมือนม้าแบบนี้ ดีไม่เอ่ย น่าจะใช้ได้อยู่ แต่งสีกันได้ด้วย อยากจะได้สีแบบไหนก็อิสระกันเลยนะครับ เขียวๆไปก่อนละกัน เอาละ จากนั้นก็ด้านซ้ายล่างนะครับ ability โอ้โห พัฒนาได้โคตรเยอะ สามารถอัปเกรดอะไรแบบนี้ได้ ถ้าเข้าใจกันแล้วก็น่าจะเริ่มเล่นกันได้นะครับตอนนี้ ไปเลย โอ้โห Open World มีแบบว่า Battle Royale กันด้วยนะ แล้วก็มีแบบว่าติดเชื้อไวรัส เราเล่นแบบ Open World กันก่อน โอ้โห เราจะเริ่มกำจัดจากตัวไหนกันดี ขอกินพวก อ่ะ สาหร่ายธรรมดาไปก่อน โอ้โห ปากโคตรยืด <laughs> เฮ้ย ขอกินหน่อย ค่อยๆ up level อุ้ยการว่ายน้ำในเกมนี้นี่ค่อนข้างจะยากนิดหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวนี้โอ้โหแต่ละตัวว่ายโคตรไวแม่กินไม่ทันเฮ้ยจะงับโอ้โห mutagen ไว้สำหรับการวิวัฒนาการงั้นเหรอเฮ้ยตัวนี้มานี่จะไปไหนพุ่งใส่ครับผมจึ๊กโอ้โหจึ๊กจึ๊ก จึ๊ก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 เออเอามานี่อาหารของข้าโอ้โหสุดยอดเฮ้ยสู้เหรอเพื่อนนี่เสียบเข้าไป เอาละเป็นตัวที่โคตรโหดจะไปไหนเพื่อนว่ายเร็วขึ้นเออไล่เสียบตายให้หมดเออสุดยอดนะครับผมเอาละเสียบเข้าไป ฮึบว่ายเร็วขึ้นนี่ไล่เสียบทะลวงงับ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 แม่ได้พลาสมาอะไรโคตรเยอะสำหรับตอนนี้ก็ควรจะรีบ up level นะครับเพื่อที่จะได้สามารถมาเก็บอะไรได้มากขึ้นเอนี่คืออะไรเอ่ยโอ้โหตัวโคตรแข็งข้าไปสามารถเสียบเจ้าตัวนี้ได้ดูสิเอาละสำหรับตอนนี้นะครับเอเหยื่อนี่หายไปไหนกันหมดเจอแล้วโอ้โหเจอหลายตัวด้วยนี่เสียบเอ้ยอย่ามาแย่งเหยื่อเออพุ่งเสียบครับผมการว่ายที่เร็วขึ้น มาจึ๊ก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 โอ้โหมันสู้เฮ้ยจะตายเดี๋ยวก่อนอ้า replay นะครับตอนนี้นี่เรายังไม่ใช่ตัวที่แข็งแกร่งที่สุดมาต้องค่อยๆวิวัฒนาการนะครับโอ้โห เฮ้ยตัวนี้โอ้โหเสียบเลือดลดโคตรเยอะ เป็นตัวที่โคตรอันตรายนะครับเอโอ้โห สาหร่ายไว้สำหรับการแอบพวกศัตรูนะครับกินเศษๆพวกนี้ up level กันดีกว่าอ่าจึ๊ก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  โอ้โหโอ้โห นี่พุ่งเสียบเออ อย่ามาแย่งอาหารของข้าไอ้พวกบ้าเออเลเวลสามเฮ้ยตัวสีแดงนะไล่เสียบตูดอุ๊ยรู้สึกว่าเมื่อกี้นี้สามารถพ่นอะไรได้ด้วยเก็บซากชิ้นส่วนกินให้หมดงับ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 โอ้โห อี เอ็กซ์ พี โคตรเยอะ ได้ทีนี่หกสิบกันเลยเดี๋ยวเราก็ต้องค่อยๆกลับไปอัปเกรดนะครับตอนนี้ก็กินพวกนี้ให้ได้เยอะๆเอาละทำการต่อสู้จึ๊กโอ้โหโอ้โหนี่เสียบสองลูกปั๊บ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 อะไรอะไรอะไรนี่แน่นี่แน่เออเรียบร้อย อุ้ยสุดยอดอุ้ยมันสู้กันอยู่มันสู้กันอยู่ขอไปยุ่งด้วยเออเรียบร้อยเลเวลสี่ ไปไหนเพื่อน ไปไหนเพื่อน ไม่แน่ไล่เสียบงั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 บโอ้โหเป็นตัวที่อันตรพาลเหลือเกินตัวเรา จิ้ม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 ตูดโอ้ยมันพ่นอะไรวะเนี่ยเออไล่เสียบเมื่อกี้นะครับเจอแก๊สพิษแก๊สอะไรก็ไม่รู้โอ้ยไอตัวนี้สามารถพ่นอาวุธได้ด้วยงั้นเหรอจึ๊ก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 จะไปไหนเออโอ้โหเกือบโดนยิงงับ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 จะสู้จะสู้ อย่า นี่ไล่เสียบกันจึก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 ใครจะตายก่อนเฮ้ยอะไรวะเนี่ย challenge complete ได้แปดสิบนะครับผมก็ถือว่าเป็นตัวที่ต่อสู้ได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ มาไล่เสียบตูดเอ้ยเอ้ยโอ้โหตายปะกลับไปที่เมนูกันก่อนสำหรับตอนนี้ก็ไปที่ร้านค้านะครับโอ้โห สามร้อยกว่าเราจะเพิ่มเกี่ยวกับอะไรดีเอ่ยตอนนี้ลูกกระตานะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ การมองที่ดีขึ้นเพิ่มขอบเขตการมองงั้นเหรอสำหรับอันนี้นะครับเป็นหนามที่ดีเยี่ยมมากขึ้นนะครับบวก damage สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอันเก่าบวกแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ น่าสนใจ และก้ามปูนี่ล่ะโอ้มี skill การหนีบนะครับใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ส่วนอันนี้ก็ blowgun เฮ้ยยิงพิษได้ด้วยมาขอใช้เป็นอันนี้ละกันซื้อกันเลยเอาละตกแต่งกันเถอะนี่เราจะเลื่อนให้เจ้านี่นี่ไปปักด้านบน อันนี้ก็เว้าเข้ามานิดหนึ่งติดตั้งอันนี้ได้ไหมต้องใช้ ดี เอ็น เอ สามนะครับโอ้โหเสียดายงั้นอันนี้ก็ขอถอดเก็บไว้ก่อนไว้ตรงจึ๊บนี่โอ้โหโคตรใหญ่เราจะต้องจัด balance กันให้ดีมี skill เพิ่มขึ้นมาใหม่หนึ่ง skill นะครับโอ้โห แต่งลวดลายได้ด้วยค่อนข้างจะน่าสนใจนะครับผมแบบนี้ละกันอ่าใช้ได้อยู่เนี่ยผมอุ๊ยมีหลายรูปร่างด้วยแล้วแต่จะเลือกใช้ขอใช้เป็นแบบเดิมก่อนละกันนะครับตอนนี้ปะ ออกลุยกันเถอะขอเล่นแบบ Open World มาแล้วครับผมนี่เลย skill ใหม่ปุ้งโอ้โหพลังหมอกพิษไอพิษนะครับได้เวลานี่เออโอ้โหเสียพระผม มาดิพลังหมอกพิษด้วยงับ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 เฮ้ยเจ้าตัวนี้นะครับสามารถจู่โจมได้หรือยังเอ่ยโอ้โหไวโคตรไวเอาละตอนนี้ก็ต้องเก็บเรเวลเพิ่มนี่พลังหมอกพิษจึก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 เรียบร้อยอุ้ยเฮ้ยโดนอะไรวะเนี่ยเมื่อกี้นะครับโดนตะขอลิ้นทะลวงไส้โอ้โห ตายทันทีแม่โหดอะไรขนาดนี้เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้เจ็บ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 ตอนนี้ก็ขอกินอาหารฟรีกันก่อนเราต้องรีบอัปเกรดเลเวลนะครับเพื่อที่จะได้ใส่ชิ้นส่วนได้มากมายมากขึ้นนี่พลังหมอกพิษใช้กับตัวนี้ไม่ได้ผลจึกจึกจึกพลังหมอกพิษ แกจะไปไหนโอ้โห ขอเสียบหน่อยเออเรียบร้อยได้สาม เอช พี มาพลาสมานะครับ อุ๊ยอุ๊ยโดนยิงอะไรใส่ เฮ้ยใครบางอาจโอ้โหเจอตัวนี้อีกแล้ว เฮ้ยพลังเขี้ยวที่แสนจะน่ากลัวว่ายเร็วๆหน่อยอย่าพลังหมอกพิษปึ๊บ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  เอาละได้เวลาการแก้แค้นเออเรียบร้อยมางับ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 โอ้โหตัวนี้มีหนามแหลมเฮ้ยสามหนามมันแทงตูด อ้าวมันแทงตูดตายโอ้โหแม่เจ้าพวกนี้นี่ไม่ธรรมดาจริงๆเออพลังหมอกพิษจึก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  จงตายซะเถอะจงตายซะเถอะเอ้ยใจเย็นใจเย็นฮึบพุ่งใส่ เฮ้ย ตายสักที เฮ้ย โอ้โห แถวนี้เถื่อนเหลือเกิน เดี๋ยวคราวหน้านะครับ เราจะทำการซื้อหนามอันใหม่ดีกว่า รู้สึกว่าจะมีประโยชน์ มา ใช้งานบ่อยนะครับ เจ้าหนามเสียบ จึ๊ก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 โอ้โห ตัวอะไรวะเนี่ยเมื่อกี้นี้ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห หนามคู่ หนามคู่ <laughs> เฮ้ย สู้ไม่ค่อยจะไหว เฮ้ย ไอตัวนี้ ตัวเล็กครับผม อ่าพลังหมอกพิษ จึ๊ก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  ได้อยู่ เออ ยอดเยี่ยม โอ้โห ไอตัวนี้มีหนามทั้งด้านหน้าด้านหลัง เดี๋ยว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 โอ้ยลบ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 ไม่เอาดีกว่า เจ้าพวกนี้นี่อันตรายเกินอุ้ย ตกใจ ปลากระเบน อะไรก็ไม่รู้ ขออยู่อย่างสงบนะครับตอนนี้ มา จึ๊ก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 เออ เฮ้ย โดนเสียบอีกแล้ว โอ้โห แม่เป็นเกมที่ตายกันแบบว่ารัวๆนะครับเกมนี้ ค่อนข้างจะต่อสู้ยากกันเลยทีเดียว นี่ครับผม จึ๊ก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  มา จึ๊กจึ๊กเออ เออ โอ้โห เอ็กซ์ พี เป็นร้อย ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยม มา ตอนนี้ รอให้เจ้าพวกนี้ เสียบกันให้ตาย เออ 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 โอ้โห เลือดสอง เฮ้ย อย่ายุ่ง อย่ายุ่ง เออ เก็บก่อน เก็บก่อน ปึ๊บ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 ฮึบฮึบลบ ลบ ลบ โอ้โห ตายอีกแล้วปะกลับไปที่เมนูกันก่อน โอเคนะครับผม เดี๋ยวในครั้งหน้านี่เราจะทำการเก็บแต้มเพื่อปลดล็อกหนามพวกนี้กันให้ได้ แล้วก็ยังมีด้านล่างนะครับอ่าพวกหนามพวกนี้ Ancient Horn เป็นเขางั้นเหรอ นี่ แล้วก็อะไรต่างๆอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลย โอ้โห Ability Point สามารถอัปเกรดกันได้นะครับ เพิ่มเลือดกันก่อนเออ ยอดเยี่ยม ใครที่อยากจะดูตอนหน้านะครับ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กันเยอะๆนะครับผม เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเกมสนุกๆแล้วก็คลิปใหม่ๆนั่นเอง ในตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม จุ๊บๆ